นี้มาพร้อมกับความต่างนะคะ แต่เป็นรถอีโคคาร์ทั้งคู่นะคะ คันแรกก่อน Mitsubishi Mirage นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้บอกเลยว่าถ้าได้คันนี้ไป อือหือ Amazing Thailand เพราะว่าชุดแต่งรอบคันนะคะ ยาวๆปุ๊บพับไปนู่นเลย นี่กว้างเหมือนกัน พับได้เหมือนกัน ต่างกันที่พับได้ หกสิบ สี่สิบ ยางอะไหล่ครบคัน เปิดด้านไหนก็ได้อะเปิดให้ดูฝั่งนี้ก็ได้ปึ๊บ ขับไปวิ่งไปไม่ต้องกลัวขยุกขยับขยื่นอะไร เพราะว่ามีบล็อกใส่อุปกรณ์อะไรนะคะ อุปกรณ์ครบครันนะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีวันนี้มาพร้อมกับความต่างนะคะ แต่เป็นรถอีโคคาร์ทั้งคู่นะคะ คันแรกก่อน Mitsubishi Mirage นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้บอกเลยว่าถ้าได้คันนี้ไปอือหือ Amazing Thailand เพราะว่าชุดแต่งรอบคันนะคะ ราคาโปรโมชั่นสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะคะ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดค่ะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แถมทุกอย่างค่าจัดค่าโอนภาษีพรบค่าตรวจสอบ แถมประกันภัยป หนึ่งด้วยนะคะ เริ่มต้นผ่อนที่ สี่พันสามร้อย บาทเท่านั้น แถมทุกอย่างนะ มาแต่ตัวและหัวใจนำเครดิตดีๆมาแลกรถนะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ สี่พันสามร้อย บาทเท่านั้นนะอ้าวก่อนอื่นมาดูก่อนค่ะ คันนี้ล้อแม็กของเขาอลังการงานสร้างมากเป็นของมิตซูเลยนะคะเนี่ยเก๋ไก๋ใช้เล่นนะคะดอกยางยางนี่ใช้ได้อีกนานๆเลยลืมไปเลยนะคะ ซูมปีเลยเห็นไหมซูมเข้ามาเห็นไหมคะ ปียางใหม่มากอ่ะมาดูค่ะ รุ่นนี้นะคะนานนานกว่าจะเข้ามาเพราะลูกค้าหลายท่านบอกว่าสอสายลมมิตซูมิราจนะเข้ามาหรือยังกระทัดรัดน่ารักแบบนี้ต้องคันนี้เลยนะอ่ะมาดู เลขไมล์คันนี้นะคะ จริงๆร้อนๆแอบมานั่งเปิดแอร์หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโลฟังเสียงปึ๊บปั๊บ อืมเป็นยังไงบ้างคะเสียง อ่ะเปิดแอร์หน่อยเนี่ยจอนี้ไม่ได้มากับรถนะคะเจ้าของเดิมนะคะ เขาติดจอมาไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีค่ะ เปิดแอร์หน่อยร้อนมาก แอร์นี้เย็นฉ่ำเลยนะคะล้างแอร์ให้ทุกคันก่อนส่งมอบนะคะไม่มีกลิ่นอะไรเลยหอมกรุ่นสดใสนะคะ ขออนุญาตปิดแป๊บนึงหัวเกียร์ ซูมมาที่หัวเกียร์หน่อย รอยไม่มีเลย เจ้าของเดิมก็รักษาดีนะคะ ส่วนมากนะคะเป็นรถ turn นะคะเจ้าของเดิมจะรักษาดีมากมีคันเล็กๆนะคะก็มา turn คันที่ใหญ่ขึ้นเนาะ เบาะนี่เป็นเบาะผ้า นี่ลายของเขาเลยซูมเข้ามาเลยทุกชิ้นส่วนเดี๋ยวสายลมบอกก่อนว่าทุกชิ้นส่วนนะคะ เต็มทุกชิ้นส่วนเห็นไหมเบาะทุกชิ้นนะคะลายของเขาจะพอดี เหมาะสำหรับ หนึ่ง วัยทำงาน สอง วัยเกษียณนะคะ สาม รับส่งบุตรหลาน สี่ ไปตะลงตลาดได้หมดเลยนะ หรือจะขับไปที่ไหนก็ไปได้หมดค่ะ แล้วแต่ท่านจะขับไปนะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะคะ ซูมเข้าไป เป็นเบาะหลังเนี่ย เบาะหลังคาไม่มีรอยอะไรเลย เดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชม อืม ในความเดิมของรถนะ มีที่ล็อกเด็กด้วย สาธิตนิดนึง อย่างนี้นะคะ เปิดได้ อ่ะ คราวนี้สายลมจะปิดตรงนี้ ปึ๊บ นั่งอยู่ข้างในจะจะออกเองไม่ได้ เปิดให้หน่อยนะ อ่ะ เห็นไหมคะ ออกไม่ได้ ต้องให้คนข้างนอกเปิดให้ อ่า ล็อกนะคะ เวลามีบุตรหลานเดี๋ยวจะมาเปิดเล่นนะคะ เราระวังไว้ก่อนต้องเปิดแบบนี้นะ ตรงนี้ปลอดภัยไว้ก่อนหายห่วงนะคะ ด้านหลังเขามีสปอยเลอร์หลังนะคะ เปิดด้านหลังจะกว้างอลังการขนาดไหนสอสายลมเปิดปึ๊บปั๊บโชว์เข้าไปเลยเนี่ยค่ะ มาดูกันเบาะพับได้ สี่สิบ หกสิบ นะคะ สมมุติว่าเรามีของตรงนี้ก็วางได้ นั่งเดี่ยวๆตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อ่ะ มาดู ยางอลงอะไรครบครันไม่ต้องห่วงเรื่องอุปกรณ์นะคะ อันไหนมีมาไม่ครบเราก็ใส่ให้ครบก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าทุกท่านที่รักของเราเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวสาธิตในการ อ่ะ พับให้ดูเนี่ยค่ะ สี่สิบ หกสิบ เห็นไหมคะ พับได้แบบนี้ อืม คันนี้ ปึ๊บ อืม เนี่ยเห็นไหมคะ เรียบไปเลย สมมุติเราจะวางข้าววางของเอาผ้าไปซักขนข้าวขนของไปสวนไปไร่ได้หมดเลยนะ ไปทำงานขนเอกสารก็เหมาะได้ ได้หมดอะค่ะ อยากขนอะไรก็ขน เอาขึ้นปึ๊บ อันนึง อันนึงก็ขึ้นได้เหมือนกัน เนี่ยซูมเข้าไปด้านในมันจะเห็นหมดเลย อืม กว้างมาก กว้างจริงขอบอกนะคะ Amazing จริงๆนะ นี่เดิมๆของรถความเดิมดูได้เลยค่ะ เดิม โช้คนี่ไม่ต้องห่วงนะว่า เอ๊ะ โช้คมันจะเสียไหมสอสายลมไม่ค่ะ โช้ค ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะ อืม ปิด น่ารักมากนะคะ เหมาะจริงๆสำหรับประเทศไทยในช่วงอากาศทุกอากาศขับได้หมด หน้าฝนหน้าร้อนนะคะ หน้าหนาวก็ขับได้ ไม่ต้องห่วงว่าหน้าไหนนะคะ เพราะว่าราคา Mitsubishi Mirage นะคะ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่เดือนละ สี่พันสามร้อย บาทเท่านั้น แถมทุกอย่างมาแต่ตัวและหัวใจนำเครดิตดีมาแลกรถค่ะ คันที่สองต่อไปคนละค่าย น่ารักสดใสไม่แพ้กันนะ เป็น Suzuki เจ้า Celerio แต่ว่าปี สองพันยี่สิบ นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะ สีเหมือนกัน เอามาดูก่อนค่ะ เป็นล้อกระทะ นี่แท้ๆมาจากโรงงานเลยนะคะ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบ เจ้าของเดิมเขาผ่อนไม่ไหวนะ ดูก่อนความเดิมของรถยางอะไร ยางนะคะ ใช้ได้อีกนานๆนะ อืม ลวดลายของเขา สีเทานะคะ สีเทามาแรง มาแรงยังไง แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบสีเทาสีขาวสีดำนะ อ่า มาดูจะบอกว่า โอ้ สอสายลม ปี ยี่สิบ นี้ไม่น้อยมาก สี่ห มื่นเก้าพันสามร้อยสิบเก้า กิโลโอ้โห สตาร์ทฟังเสียง อืม ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบหก กิโลลิตรนะ เนี่ย ชอบ Suzuki Celerio เป็นส่วนตัวเพราะว่าอะไร พวงมาลัยตรงนี้นะคะ หัวเกียร์เขาเนี่ยมันจะพอดี มันจะ balance ไม่ไม่ต้องก้มต่ำมาก ตรงนี้มันจะพอดีมาก ใส่เหรียญใส่อะไรก็ได้ตรงนี้นะเนี่ยค่ะ เห็นไหมเบรกมือ ความเดิมจริงๆนะคะ ดูกระจก ซองนี่ค่ะ มาเปิดไฟ นะคะ โอเค น่ารักมากนะคะ แบบอยากจะบอกว่ากลิ่นใหม่ยังอยู่ก็ยังไงอยู่นะ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบ แต่มันใหม่จริงๆ ลูกค้าคะอ้าวมาดูด้านหลังกันนะ ตึ๊บ พับได้หนึ่งแผ่นยาวๆปุ๊บพับไปนู่นเลย นี่กว้างเหมือนกัน พับได้เหมือนกัน ต่างกันที่พับได้ หกสิบ สี่สิบ ยางอะไหล่ครบคัน เปิดด้านไหนก็ได้อะเปิดให้ดูฝั่งนี้ก็ได้ปึ๊บ ขับไปวิ่งไปไม่ต้องกลัวขยุกขยับขยื่นอะไร เพราะว่ามีบล็อกใส่อุปกรณ์อะไหล่นะคะ อุปกรณ์ครบครันนะ มาจากโรงงานแท้ๆเลยนะ นี่ที่สายลมบอกว่ากลิ่นใหม่ยังอยู่นี่แหละค่ะจริงๆนะ อันนี้ขึ้นมาเลย ปึ๊บปั๊บอืมกว้างจริงๆเอาลงโชคอืม มานะคะ เดี๋ยวสายลมจะบอกเลยว่า คันนี้นะคะ Suzuki Celerio เครื่อง หนึ่งพัน ปี สองพันยี่สิบ นะคะซูมเข้าไปเลยอือหือ มาตรฐานจริงๆนะคะ Suzuki Celerio เครื่อง หนึ่งพัน ปี สองพันยี่สิบ ไมล์น้อยนะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ กับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่เดือนละ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แถมประกันภัยป หนึ่งนะคะ แถมช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แถมค่าจ่ายค่าโอน แถมทุกอย่างนะคะ นำเครดิตดีๆ และบัตรประชาชนหนึ่งใบมาแลกรถคันนี้นะคะ เอาสนใจติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมเลขไมล์นะคะ ภายนอกภายในนะคะ เรื่องเอกสารได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า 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 นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า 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 สี่ ตัวนะคะ เมมเบอร์ปุ๊บ สอสายลม add ปั๊บทันทีเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากสองค่ายนะคะ สองรุ่นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ